YouTube Creator Academy 101 ตอนที่ 17 หัวข้อ เชื่อมต่อกับชุมชนด้วยความคิดเห็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series จัดเต็มนะ Line Official Account Series เกือบ 90 ตอนนะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ไปทำข้อสอบกันดีกว่านะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 บทเรียนนะครับ แล้วก็ 1 บททดสอบนั่นเอง ซึ่งบทแรกนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับนะ เป็น YouTube นะครับ ให้เรากดเข้าไปฟังนะ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านล่างจะมีข้อความถอดเสียงมานะครับ ซึ่งจะแปลให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เนื้อหานี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ โดยย่อนะ ตามนี้เลยนะครับ ไปดูได้นะจ๊ะ เยอะมากครับ แต่สรุปก็คือเกี่ยวกับความคิดเห็นนะครับ ในช่องเรานะครับ ตรงคอมเมนต์ว่าเราจะตอบยังไงให้ถูกใจนะจ๊ะ โอเค บทที่2นะครับ เกี่ยวกับการตอบข้อความนะครับ ในเชิงสร้างสรรค์นะครับ เกี่ยวกับพวกคอมเมนต์นะครับ อย่างเช่นมีแฟนเพจนะครับ หรือแฟนช่องเรานะครับ มาคอมเมนต์ในคลิปเรานะครับ เราจะตอบลักษณะแบบไหนบ้างนะจ๊ะ ก็เข้าไปดูได้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ ส่วนบทที่ 3 ก็คือ เราจะทำยังไงนะครับ เมื่อมีคอมเมนต์เชิงลบหรือบูลลี่นะฮะ เราก็มีวิธีการง่ายๆครับ ลบ <laughs> ลบนะฮะ ไม่ต้องไปบล็อกเขาหรอกฮะ เกรงใจฮะ ลบไปครับ ถ้าเขายังมาคอมเมนต์เชิงลบอีกก็ลบไปครับ ลบจนกว่าเขาจะเหนื่อยนะ เพราะว่าเราก็นะ บางคลิปเราก็นำเสนอแบบฟรีๆอะครับ คนที่ทำคลิปเนี่ยกับความคิดสร้างสรรค์หรือแรงบันดาลใจหรือการสอนนะ เราก็ไม่ได้ทำหวังเอาเงินนะฮะ แต่ถ้าบางช่องเขาก็มีสอนคอร์สก็ว่ากันไปครับ ก็นะ คนเราก็ต้องกินข้าวเนอะ <laughs> นะครับ โอเค ส่วนบทที่ 4 นะครับ ก็เกี่ยวกับการสอบนั่นเองนะครับ ถ้าทำจบแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตนะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ